ก็ ไม่มีอะไรใหม่ หรือคุณผู้ชมคิดว่ายังไงครับ Work from home คือจริงๆแล้วเราก็ไม่ต้องการคำอธิบายอะไรมากนะครับโดยเฉพาะยิ่งคนที่มีอายุขนาดพวกเราแล้วเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าฝุ่นมันเกิดจากอะไร สิ่งที่เราอยากรู้ก็คือว่า มาตรการทั้งส่วนกลาง นะครับทั้งกทมเนี่ย จะทำอะไรได้บ้างแล้วที่ผ่านมาทำอะไรไปแล้วบ้าง นะฮะ เออ จะมาเข้มงวดกันอีตอนเนี้ยเดือนพฤศจิกาเดือนธันวานะแล้วก็มาอธิบายมาอธิบายอธิบายเราไม่ต้องการคำอธิบายใดๆแล้วเพราะเราเข้าใจแล้ว เราอยากจะรู้ว่า ทำอะไรไปบ้างแล้วจะทำอะไรกันต่อไป จริงอยู่ครับที่บอกว่า กทมนั้นเนี่ยไม่ได้มีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดในการแก้ปัญหาแต่เพียงหน่วยงานเดียวมันต้องขึ้นอยู่กับหลายๆหน่วยงาน นะ อันนี้ผมก็คิดว่าคุณผู้ชม ทั้งที่ดูในรายการเราและไม่ดูรายการเรา ก็เข้าใจได้อีก แต่ประเด็นคืออะไร นี่แหละประเด็นนี้ก็ต้องเป็นบทเรียนนะเวลาเราดูรายการที่เขาเชิญพวกนักการเมืองไปพูดช่วงเลือกตั้ง ก็ต้องตั้งหลักให้ดีนะ เออเพราะเวลาพูดตอนเลือกตั้งเนี่ย หลายสิ่งหลายอย่างมันง่ายไปหมดนะ คือผมก็เชื่อว่าไอ้การแก้ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มันเป็นปัญหาที่ยาก นะกทมทำคนเดียวไม่ได้อันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมเขา แต่ว่า เวลาจะพูดกับประชาชนเนี่ยก็ต้องพูดให้มันแบบว่าไปตามความเป็นจริงนะเพื่ออะไรเพื่อมันจะได้ยุติธรรมกับคนอื่นๆที่เขาอยู่ในตำแหน่งก่อนหน้านี้ นะ ไม่ใช่พอจะมาใหม่บอกโอ้ยทำไม่ได้ก็ออกไปเรื่องแค่นี้อะไรแบบนี้นะอันนี้ผมไม่ได้พูดเอง ย้อนกลับไปดูนิดนึงละกันนะฮะคลิปนี้ก็จะฉายไปเรื่อยๆฉายมาหลายปีแล้วนะฮะเอ่อ ว่าคุณชัชชาติ ก่อนมาเป็นผู้ว่าช่วง หาเสียงเนี่ยไปออกรายการกับสื่อเนี่ย เขาพูดถึงการแก้ปัญหากทมนะซึ่งก็มันหลายเรื่องมันเป็นเรื่องยากนั่นแหละนะมันต้องผูกพันกับ หน่วยงานอื่นๆกฎหมายหลายฉบับนะแต่ ในมิติแบบนี้คุณชัชชาติเคยพูดไว้อย่างไรบ้าง
ปัญหาของกทมเนี่ยมันคงเยอะมากๆนะฮะคืออันนี้แค่บางส่วนเท่านั้นแต่ก็มีหลายท่านเขาก็มองว่า
ใช่ครับ
อำนาจหน้าที่ของผู้ว่าทำไม่ได้หรอก
ถ้าทำไม่ได้ก็อย่ามาอาสาเป็นผู้ว่า
อ่า
ถูกป่ะเพราะอันนี้มันคือเงื่อนไขถูกป่ะมันคือเงื่อนไขว่าเฮ้ย
ครับ
อันนี้คือเงื่อนไขที่คุณมีอยู่มันคุณต้องต้องรับมัน
ปัญหาของกทมเนี่ยมันคงเยอะมากๆนะฮะคืออันนี้แค่บางส่วนเท่านั้นแต่ก็มีหลายท่านเขาก็มองว่า
ใช่ครับ
อำนาจหน้าที่ของผู้ว่าทำไม่ได้หรอก
ถ้าทำไม่ได้ก็อย่ามาอาสาเป็นผู้ว่า
อ่า
ถูกป่ะเพราะอันนี้มันคือเงื่อนไข
ครับ
ถูกป่ะมันคือเงื่อนไขว่าเฮ้ย อันนี้คือเงื่อนไขที่คุณมีอยู่มันคุณต้องต้องรับมัน
อ่ะ
อ่า ถ้าทำไม่ได้ก็อย่ามาอาสาเป็นผู้ว่า อันนี้มันเป็นเงื่อนไขที่มันมีอยู่แล้วคุณต้องรับมัน นะ อ่ะ ก็เปิดกันไปเรื่อยๆ นะครับแต่ก็น่าแปลกตรงที่ว่า ยุคก่อนหน้านี้เราก็เจอฝุ่นแบบนี้แหละนะครับทั้งรัฐบาลทั้ง ท้องถิ่นอย่างกทมเองก็พยายามจะทำเท่าที่เขาทำกันได้หรือมีมีความสามารถเท่านั้น นะโอ้โหมาเลย ขอเอากันมาดาลงดาราโพสโอ้ยลูกฉันเลือดออกจมูกนะโอ้อยู่ไม่ได้แล้วเมืองนี้ประชาชนต้องพึ่งตัวเอง วันนี้ไม่มีเลยครับที่ผมบอกคุณชัชชาติเนี่ยแกเป็นคนมีบุญนะ โอ้เป็นคนมีบุญนะปัญหาเหมือนกัน คนหนึ่งโดนด่าเละเทะโดนคอนเอาจากคนดังจากอินฟูจากดาราแต่พอมาเป็นคุณชัชชาตินี่ นะ คนกรุงเทพส่วนหนึ่งนะไม่ใช่ทุกคนเข้าใจโอ้ยปัญหามันยากโอ้ยไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นนะโอ้เขาก็ทำเต็มที่แล้วจะไปว่าเขาทำไมเล่าอ่านั่นเห็นไหมเพราะโอ้แกนี่โชคดีจริงๆเว้ยนะเออผู้ว่าอัศวินพูดแบบนี้โดนนะคนก่อนนั้นนี้ก็โดนนะโดนยันนายกเลยพลเอกประยุทธ์ก็โดนนะโอ้มีและดาราคนเดียวกันเนี่ยนะ ก็อยู่ยังคงอยู่ในกทมนี่แหละก็ไม่ได้ข่าวว่าย้ายไปอยู่ดอยไหนอะนะ เออวันนี้ไม่โพสต์แล้วอ่ะ หรือ เอ่อมีความแข็งแกร่งปลอดแข็งปลอดแข็งแกร่งขึ้นหรือยังไง นะครับ แม้แต่เรื่องหลายเรื่องนะเรื่องรถไฟฟ้า บี ที เอส เรื่องหนี้เรื่องอะไรเนี่ยยังมีคนชมอีกนะฮะบอกว่าโอ้เนี่ยคุณชัชชาติเขาดีเขาอุตส่าห์จ่ายหนี้ บี ที เอส นะไม่ใช่อุตส่าห์แล้วครับเขาบังคับต้องจ่ายไม่จ่ายดอกเบี้ยมันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ นะเออ อ้าว ก็ ไม่รู้จะสรุปว่ายังไงเรื่องนี้เพราะว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่ ปีหน้าก็จะเลือกตั้งผู้ว่ากทมแล้วใช่ไหมเออปีหน้านู่นนะนะจะหมดวาระแล้วเนี่ยคุณชัชชาติอยู่มาสามปีแล้วนะฮะศึกษามาสองปีทำงานมาแล้วสามปี นะไม่รู้รอบหน้าเนี่ยจะบอกโอ้ศึกษามาสองปีแล้วได้ทดลองทำงานมาแล้วสี่ปีตอนนี้รู้หมดแล้วรู้จริงๆแล้ว หรือเปล่านะก็แล้วแต่คนกทมนะครับแล้วเอาจริงๆนะ ผมก็ว่ามันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะคุณผู้ชม ไอการรื้ออิฐตัวหนอนหรือฟุตบาทรู บาทวิถีทางเท้าเนี่ยนะหรือเราทำใหม่หรือเราทำใหม่เนี่ยเราก็ยังเห็นอยู่ทุกยุคทุกสมัย นะหลายพื้นที่ก็ยังไม่มีไฟส่องสว่างเนี่ยถนนพระรามเก้าเนี่ยผมพูดได้เลยอ่ะผมกลับทุกวันอย่างเงี้ย ไฟส่องสว่างก็ก็ไม่มี อะไรแบบนี้เป็นต้นนะอ้าวที่ไหนเป็นไงบ้างก็แลกเปลี่ยนกันดูก็แล้วกัน นะครับอืม